ชุดกันรอยบังโคลนหน้า เป็นบังโคลนหน้าของ Click นะคะ จะใช้ได้กับทุกรุ่นนะคะ ทรงนี้นะคะ กันรอยปิดรอย อุปกรณ์ก็จะมีผ้าสองผืน เอาไว้เช็ดน้ำผสมน้ำยาล้างจาน แล้วก็น้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผล ตั้งขา ขาคู่เลยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดด้วยน้ำผสมน้ำยาล้างจาน ล้างคราบแว็กคราบมันก่อนขั้นตอนแรก อ่า เหมือนล้างจานนะคะ ล้างคราบมัน ต่อมาเป็นน้ำผสมแอลกอฮอล์ ล้างความลื่น อ่า ล้างความลื่นนะคะ ชิ้นงานที่ติดก็จะอยู่ในช่วงประมาณนี้ ประมาณนี้นะ อ่า โอเค ชิ้นแรก อ่า ตัดส่วนชิ้นแรกออกมานะคะ พับครึ่ง พับครึ่งให้เรารู้ว่าตรงกลางของสติกเกอร์อยู่ตรงไหน ไม่ต้องกลัวมันยับนะคะ อ่า พอเราพับครึ่งเสร็จปุ๊บ เรารู้แล้วว่ากึ่งกลางมันอยู่ตรงไหน ทีนี้เราก็ใช้สายตากะ อ่า ใช้สายตากะออก มาข้างหน้า อ่า ประมาณนี้ ตรงกลางประมาณนี้ อ่า แล้วก็ไล่ไปข้างๆ ลูบไล่ไปข้างๆ อ่า เนี่ย ไล่ไปข้างๆได้เลย อ่า โอเค อ่า ก็ไม่จำเป็นต้องเป๊ะมากนะคะ อ่า ต่อมาชิ้นด้านข้าง ด้านข้าง เราก็ไม่ได้ถึงกับปิดสนิทหมดนะคะ ก็มีโชว์ชุดสีหน่อย อ่า คล้ายๆ อ่า โรบอท รีดไล่ อ่า ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ อ่ะ เป็นช่องไฟประมาณนี้ ก็ไล่ไป อ่ะ เสร็จแล้ว ลงมา อ่า ออกมาประมาณนี้นะคะ เป็นกันรอยด้านหน้านะคะ อ่ะ มันจะมีลม ลมเหลืออยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ ถ้ารีดแล้วเราเหลือลมประมาณนี้ใช้คัตเตอร์ปลายแหลมหรือเข็มนะ เจาะนิดนึงแล้วรีดไล่ออก เนี่ยนะคะ อ่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อย่าเพิ่งล้างอัดฉีดสามวันนะคะ ถ้าเกิดมีไดก็ใช้ไดเป่าเก็บงานนะคะ หรือใช้ตากแดดเอาก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ